สวัสดีค่ะทุกคน
Buenas.
<laughs> แปลว่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาสเปนเกี่ยวกับฤดูทั้ง 4 ฤดูของประเทศสเปนนะคะ เป็นคำศัพท์ทั้ง 4 ฤดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันกับเจ้าของภาษาอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
Primavera. Primavera.
ฤดูใบไม้ผลิ
Verano. Verano.
ฤดูร้อน
Otoño. Otoño.
ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงฤดูคนพูดน่าขำมากเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
Invierno. Invierno.
ฤดูหนาวค่ะ เป็นไงคะ ฟังไปขำไปไหมคะ ครั้งแรกครั้งที่สองของเขานะคะ เขาก็เลยเขินๆนะคะ คุณครูเขินๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาให้ความรู้ ให้พวกเราทุกคนได้เรียนเกี่ยวกับฤดูทั้ง 4 ฤดูของประเทศสเปนกันแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊าย